ให้มีให้ทำงานแล้วก็ให้ขวัญและกำลังใจนะครับแก่พระสงฆ์ที่มีความเป็นเลิศหรือว่ามีความยอดเยี่ยมนะครับในในส่วนต่างๆเนี่ยก็ได้รับเอตทัคคะนะครับเพราะฉะนั้นก็พระสงฆ์พระมหาเถระของเราในอำเภอทุ่งเสลี่ยมก็หลายรูปครับมีความชำนาญในหลายด้านนะครับมีความชำนาญในหลายด้านอย่างเช่นพ่อท่านอาจารย์พระมหาสุธีสโรเปรียญธรรมเก้าประโยคเจ้าคณะอำเภอของเราเนี่ยท่านก็จะชำนาญในเรื่องของพระบาลีพระบาลีก็คือภาษาที่ดำรงรักษาไว้ซึ่งพระพุทธพจน์พระพุทธพจน์ก็เป็น ภาษาแรกๆเริ่มต้นนะครับที่ใช้จารึกคำสอนของพระพุทธเจ้าของพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าท่านทั้งหลายสนใจข้องใจประการใดเกี่ยวกับภาษาบาลีก็นิมนต์นะครับสามารถที่จะสอบถามหลวงพ่อท่านอาจารย์พระมหาสุธีสโรเปรียญธรรมเก้าประโยคได้นะครับท่านเป็นปริญญาเอกซึ่งมีความเป็นปริญญาสูงสุดของประเทศไทยนะครับแล้วก็ตามด้วยหลวงพ่อพระครูชัยรัตนบรรพตอันนี้ถือว่าเป็นรูปที่มีความชำนาญโดยเฉพาะเรื่องของเครื่องรางของขลังนะครับท่านเป็นเกจิดัง ในยุคสมัยใหม่ในจังหวัดสุโขทัยก็ว่าได้นะครับหลวงพ่อพระครูสุเมธสุธาลังการอันนี้ก็ จะมีความชำนาญในหลายด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการอบรมหรือว่าชำนาญในเรื่องของ สาธารณสงเคราะห์นะครับได้ช่วยเหลือเพราะหลวงพ่อท่านมีมูลนิธิหลวงพ่อศิลานะครับหลวงพ่อพระครูวิสิตจริยวัฒน์ หลวงพ่อองค์นี้นะครับมีความชำนาญในหลายด้านพอสมควรนะครับเช่นโฆษกพิธีกร การเทศนาธรรมแล้วก็บายศรีสู่ขวัญแบบล้านนานะครับอันนี้ก็สามารถเรียนปรึกษาใครที่อยากเทศนาธรรมเป็นภาษาล้านนาพื้นเมืองเหนือนะครับสามารถติดต่อที่หลวงพ่อพระครูวิสิตจริยวัฒน์ บ้านเขาเพื่อนห้องยกขันครูเนาะไปขอที่หลวงพ่อพระครูวิสิตจริยวัฒน์ได้นะครับหลวงพ่อพระครูพิพิธธรรมมงคลครับชื่อตาม ราชทินานามนะครับมีธรรมะเป็นมงคลหลวงพ่อก็มีความชำนาญเรื่องการเทศนาธรรม ในการบรรยายธรรมการบรรยายธรรมอย่างไรให้โยมร้องไห้และหัวเราะในเวลาเดียวกันได้นะครับอันนี้ก็ เรียนปรึกษาหลวงพ่อพระครูพิพิธธรรมมงคลได้ส่วนหลวงพ่อพระครูพิทักษ์ชโยดมครับอันนี้ท่านมีศิลจริยวัตรที่งดงามเป็นพระอุปัชฌาย์ของหลายๆรูปในอำเภอทุ่งเสลี่ยมของเรานี่มีพระอุปัชฌาย์ปัจจุบันนี้สี่รูปนะครับประกอบด้วย หลวงพ่อ ท่านอาจารย์พระมหาสุธีสิโรเปรียญธรรมเก้าประโยค หลวงพ่อเจ้าคุณพระมงคลธนพิธาน หลวงพ่อพระครูพิทักษ์ชโยดมและหลวงพ่อพระครูสิริปัญญาพิลามนะครับ อันนี้ก็สามารถเข้าไปศึกษาในเรื่องของตำราต่างๆเป็นยาสมุนไพรนะครับหรือว่าเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์หลวงพ่อพระครูพิทักษ์ชโยดมก็สามารถที่จะเล่าสู่กันฟังให้กับพวกเราได้ต่อมาหลวงพ่อพระครูสิริปัญญาพิลามอันนี้ท่านก็จะทำงานในด้านสาธารณสงเคราะห์และศึกษาสงเคราะห์นะครับ ท่านทั้งหลายงานคณะสงฆ์มีอยู่ทั้งหมด จำนวนหกด้านเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะเรียนปรึกษาหลวงพ่อได้หลวงพ่อพระครูไพโรจน์ปัญญาวุฒินะครับอันนี้เป็นเจ้าคณะตำบลซึ่งเป็นพระครูรูปใหม่ของอำเภอทุ่งเสลี่ยมนั้น ท่านก็จะมีความชำนาญนะครับเท่าที่เห็นก็คือในเรื่องของไม้นะครับงานไม้งาน ไม้สักไม้อะไรก็ใครอยากได้นะครับฝึกฝนก็ไปที่วัดทุเลาได้นะครับท่านเก่งเรื่องไม้ ผมไป ติดต่องานนะครับในส่วนของงานศาสนา มองจำแทบไม่ได้นะครับว่าเป็นหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลนะ เข้าไปถึงพวกท่านอยู่ในกองนะครับกองขี้เลื่อย กองขี้เลื่อยตัวดำนะครับนะถามว่าหลวงพ่อทำไมหมดรังสีจังหลวงพ่อบอกว่าแบกไม้นะครับ แบกไม้เพราะฉะนั้นก็หลวงพ่อท่านมีความชำนาญนะครับอีกรูปหนึ่งก็คือหลวงพ่อท่านอาจารย์พระครูปรัชปราโมทธิปัญโยอันนี้นะครับจะมีความเกี่ยวข้องในเรื่องของการปฏิบัติธรรมแล้วก็การเผยแผ่พุทธศาสนานะครับท่านก็ดูทำงานในเรื่องของการเป็นพระธรรมทูตสายต่างประเทศด้วยนะครับก็ท่านทั้งหลายใครสนใจที่จะศึกษาพระสงฆ์รูปไหนนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนปรึกษาสอบถามได้นะครับพระสงฆ์พระมหาเถระที่กล่าวนามมาทั้งหมด ก็มีนะครับในส่วนของท่านทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยมีเมตตาธรรมนะครับมีเมตตาธรรมกับพวกเราในฐานะที่เราเป็นพระลูกพระหลานแต่บางครั้งหลายรูปอาจจะเป็นนะครับพระสงฆ์ที่บวชใหม่แต่มีนะครับวัยวุฒิเยอะเราก็นอบน้อมนะครับในทางพุทธศาสนาของเราเนี่ยพระองค์ทรงยกอะไรเป็นที่ตั้งก็คือยกของในเรื่องของพรรษาการนะครับ ในเรื่องของพรรษาการเป็นที่ตั้งเอาพรรษาเนี่ยว่านะครับถ้าพระสงฆ์รูปใด ที่มีอายุน้อยนะครับอายุวัยวุฒิน้อยเนี่ยแต่มีพรรษาการมากนะครับมีพรรษาการมากก็สามารถที่จะเคารพในพรรษาการได้แต่พระผู้น้อยก็เคารพในวัยวุฒิในฐานะที่ท่านบวชในนะครับในพุทธศาสนาถึงแม้บวชน้อยก็ตามเนี่ย แต่ท่านก็ได้ผ่านทางโลกไปเย นะครับก็ให้ความเคารพซึ่งกันและกันนอบน้อมกันและกันนะครับเป็นความงดงามของ นะพระสงฆ์ไทยของเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ในช่วงช่วงเวลาตอนนี้นะครับเก้าโมงพอดีนะท่านไหนที่มาถึงแล้วนะครับเสียงนี้ก็อาจจะดังไม่ทั่วถึงก็ขอนิมนต์นะครับนิมนต์ทุกรูปที่มาถึงที่จะเข้ารับการอบรมตอนนี้เนี่ยถ้ามองไปก็ครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหนึ่งของพระสงฆ์ที่ รับการอบรม ก็ยังไม่ทราบว่าข้อมูลข่าวสารนะครับในการอบรมครั้งนี้เนี่ยเข้าไปทั่วถึงถึงทุกวัดนะครับหรือเปล่า อันนี้ขออนุญาตนะครับวัดทุ่งเสลี่ยมมาหรือยังครับ หรือว่ามากับหลวงพ่อ มาแล้วนะครับวังทานครับวังทานยกมือหน่อยครับมาไหม วังทานนะครับพระสงฆ์มาไหมครับ มีไหมมีพระจากวัดวังทานมาไหมครับ เทพนมมาไหมครับเทพนมมาแล้วนะครับโชคม่วงครับโชคม่วง โชคม่วงยังนะครับแต่คงตามมาเพราะยังมีเวลาอยู่นะครับ ม่อนจำศีลครับม่อนจำศีลครับผม เชิงผาครับ เชิงผามาอยู่นะครับ ปงฝาง หลวงพ่อพระครูไพโรจน์ยกมือแล้วนะครับ แม่ทุเลาในครับมา แม่ทุเลาใน บึงบอนครับบึงบอนมีไหม
ทดสอบโลก
บึงบอนยังไม่มานะครับไม่ดอนสว่าง มาไหมครับ ยังไม่มานะครับ ทรัพย์เจริญครับ ยังนะครับเทพนิมิตครับเทพนิมิต อ่ายังนะครับฟังดินครับ ฟังดินยังนะครับ แม่ทุเลา แม่ทุเลามาไหมครับโอเคครับผมท่าต้นธง ครับคลองสำราญ หายเลยนะครับ คีรีคลองสำราญมาไหมครับ หนองยาป้องครับ โอเคครับผมเขาแก้ว เขาแก้วน่าจะตามมานะครับ ม่อนศรีสมบูรณาราม ครับ แสงสว่างครับ หนองรังสิต สันติธรรม วิเศษสมบูรณ์ ท่าวิเศษ ครับผมคงเจริญ ครับผม ใหญ่ชัยมงคล อันนี้น่าจะตามมาลานตาเมืองครับวัดสุดท้ายครับผม น้ำปานะนะครับที่โยมถวายมาขอท่านได้ นะครับเก็บห่างจากเท้านิดนึงนะครับ ระวังท่านเตะนะครับ เราจะอยู่กับห้องนี้เป็นเวลาทั้งหมดเนี่ยอย่างน้อยก็เจ็ดชั่วโมงนะครับ เจ็ดชั่วโมงเพราะฉะนั้นก็ในช่วงนี้ก็นิมนต์ฉันได้ครับเมื่อถึงเวลาแล้วก็จะเก็บนะครับเก็บเนาะเพราะฉะนั้นก็นิมนต์ฉันให้เรียบร้อยนะครับ